โอ้โห เกาหลีถึงกับตาสว่างครับ บุรีรัมย์จ่อเข้ารอบไทยลีกกดทั้งเกม พาแชมป์เคลีกทรมานถึงวินาทีสุดท้ายของเกม โดยเป็นเกมนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานของไทยลีกเราเจอกับเคลีกเนี่ย ณ เวลานี้พูดกันตามตรงครับ ระยะห่างมันเหลือเพียงแค่คืบเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะตัวของสมนัสเหมือนตาที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นจริงๆ ที่ต้องเจอกับอุลซานฮุนไดครับเป็นทีมแชมป์เคลีกถึงห้าสมัยงานนี้เรียกว่ากดยับทั้งเกม แต่จะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์เกมนี้กันก่อนครับ เกมนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม โดยที่ผู้เล่น สิบเอ็ด คนมีคนไทยเพียงคนเดียวนั่นก็คือสุพนัทเหมือนตาครับ นอกนั้นเรียกว่าแทบจะเป็นตัวสำรอง เพราะว่าเกมนี้มันสำคัญกับบุรีรัมย์มากๆ ซึ่งถ้าเกิดแพ้หรือว่าไปหลุดเสมอเนี่ยโอกาสที่จะตกรอบถือว่ามีสูงเลยครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้บุรีรัมย์จัดตัดสินใจใช้ชุดหลักจัดหนักจัดเต็มเอาตัวต่างชาติมาทั้งหมด สิบ คน โดยเรามาไล่เรียงตั้งแต่ผู้รักษาประตูครับก็ยังเป็นคนเดิมนะนิวเอเทริกเหนียวสู้มืออยู่แล้วครับและก็ตำแหน่งเกมรับก็มีเคอร์ติสกูสดิออนคูแล้วก็โกมยองซอกนะครับส่วนกองกลางก็มีดิออนคูโกรันคาวซิกปีเตอร์ชุดและก็สุพนัทเหมือนตาที่เล่นเหมือนตำแหน่งที่จะ support หรือว่าเชื่อมเกมตรงกลางระหว่างกลางกับหน้าสุพนัทจะเล่นตำแหน่งนี้ ส่วนตำแหน่งแนวรุกนะครับก็มีโบเกียมีคริสปิมมีบิโซลี่จัดหนักจัดเต็มมากๆโดยเฉพาะบิโซลี่สร้างความปั่นป่วนแล้วก็โบเกียเนี่ยกระชากทีหลุดกระชากทีหายตลอดเลยโดยรูปเกมในครึ่งแรกครับแน่นอนว่าการเล่นในบ้านของบุรีรัมย์นั้นสร้างความได้เปรียบพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของสภาพสนามครับที่ดูเหมือนฝั่งของอุลซานฮุนไดเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ในครึ่งแรกเลยทั้งมีการลื่นหรือว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยเหมือนอุลซานหลวมไปเยอะจริงๆนะครับก็ไม่แปลกนะที่การแข่งขัน AFCChampionsLeague ฤดูกาลนี้จะหลุดฟอร์มไปถึงมีเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นกับการแข่งขัน หก นัดที่ผ่านมาส่วนบุรีรัมย์ครับ หก นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เก็บไปทั้งหมด แปด คะแนนแน่นอนแหละว่าโอกาสการเข้ารอบต้องเหนือกว่าอุลซานอยู่แล้วนะครับซึ่งรูปเกมส่วนใหญ่ก็เป็นบุรีรัมย์นะครับที่พยายามเข้าหาพยายามหาจังหวะโอกาสทำประตูเรียกว่า สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกก็ยังคงเป็นบุรีรัมย์นะครับที่ดูเหมือนมีความมั่นใจซะมากกว่าโดยเฉพาะการใช้ตัวต่างชาติเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนในเรื่องของสปีดเกมนะครับที่แต่ละตำแหน่งของบุรีรัมย์ทั้งกองกลางกองหน้าเรียกว่าไม่แพ้อุลซานอดีตแชมป์เคลีกเลยตำแหน่งกองกลางเนี่ยเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับการเล่นร่วมกัน vision การจ่ายบอลการเคลื่อนที่เนี่ยเข้าเข้าใจกันเป็นอย่างดีและก็ที่สำคัญเสียบอลยากมากๆและตำแหน่งแนวรุกเนี่ยก็ไล่บอลกันแบบอุตลุดเหมือนกันนะครับอย่างโบเกียโอ้โหกระชากแต่ละทีหายหายหายอย่างเดียวเลยครับจนหลายครั้งหลายคราวเกาหลีต้องยอมลงมา ต่ำเพื่อปิดการเล่นเกมรุกของโบเกียหรือว่าอาจจะเป็นดูคัสคริสปิมครับที่เลี้ยงกินตัวดีอาจจะไม่ได้เล่นเกมรุกโดดเด่นเท่าไหร่นะครับก็เหมือนจะสลับตำแหน่งกับสุพนัทเหมือนตาอยู่เป็นระยะสุพนัทขึ้นบ้างคริสปิมขึ้นบ้างแบบนี้แล้วคนที่โดดเด่นจริงๆก็คือบิโซลี่กองหน้าตัวเป้านะครับที่เก็บบอลแต่ละจังหวะดีเหลือเกินที่สำคัญเลยสิ่งน่าสนใจกับกองหน้าต่างชาติรายนี้ครับคือจะหาจังหวะยิงประตูอยู่เสมอไม่ว่าจะยิงยากยิงง่ายเนี่ยต้องยิงไว้ก่อนเนี่ยแหละครับสิ่งที่กองหน้าไทยเรายังขาดอยู่พอไปดูบิโซลี่แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นตัวรุกที่อันตรายทุกจังหวะจริงๆพอได้บอลปั๊บจะพยายามสร้างสรรค์โอกาสยิงประตูอย่างเดียวเลยครับไม่ได้สนนะแล้วก็ไม่ได้หวังจะจ่ายเพื่อร่วมทีมด้วยแล้วเขาเองก็ทำได้ด้วยนะครับจังหวะการยิงประตูหลายจังหวะมีลุ้นมีเสียวอยู่ตลอดส่วนแนวรุกอีกคนนึงครับเป็นคนใดของเรานั่นคือสุพนัทเหมือนตาสุพนัทเองเกมนี้ดุดันแข็งแกร่งอย่างกับเล่นทีมชาติไทยเลยครับมาตรฐานเรียกว่าสูงเลยทีเดียวกับอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีได้เจอกับทีมแชมป์เคลีกแล้วการเล่นแพรวๆนะครับถึงแม้ว่าดูเหมือนจะยังขาดประสบการณ์ก็ตามแต่ยังเล่นเข้าใจเล่นเข้าระบบกับเพื่อนรวมถึงความทุ่มเทก็ยังเหมือนเดิมครับเหมือนกับเล่นทีมชาติในการแข่งขันอาเซียนคัพเลยความทุ่มเทเต็มเปี่ยมบวกกับความขยันวิ่งไล่บอลลงมาเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ทำให้บุรีรัมย์เองเลือกใช้สุพนัทมาเล่นในเกมนี้โดยหลังจากผ่านครึ่งแรกไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเหมือนบุรีรัมย์เองก็เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนระบบการเล่นใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็เอาสุพนัทเนี่ยมายืนเป็นหน้าตัวต่ำลองมาเป็น playmaker บ้างเพื่อประสานเชื่อมระหว่างกองกลางกับกองหน้าก็ถือว่าทำได้ดีครับและจังหวะที่ลุ้นระทึกจริงๆครับกับประตูแรกเป็นฝั่งของบุรีรัมย์ที่ออกนำก่อนโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะยิงออกนำแบบสุดสวยจากบิสโซลี่คือจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนรูปเกมธรรมดาครับเกาหลีเองเขาก็โดนกดดันโดน press แหละแล้วก็ส่งคืนหลังแต่ว่าเหมือนสภาพสนามเนี่ยบุรีรัมย์จะฉ่ำน้ำเป็นพิเศษนะพอเอาน้ำอัดเข้าเยอะๆเกาหลีมีลื่นนะครับลื่นสองคนสามคนแล้วมันก็เลยทำให้กลายเป็นจังหวะโต้กลับของบุรีรัมย์ทันทีนะครับแล้วคนที่ได้บอลเป็นใครไม่เป็นนะครับเป็นบิสโซลี่นะครับที่พอได้บอลปั๊บจับบอลไม่ถึงสามจังหวะก็ตวัดยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในทันทีโอ้โหนี่คือสัญชาตญาณกองหน้าแหละครับมีพิษสงร้ายแรงจริงๆยิงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ ของเกมหลังจากนั้นบุรีรัมย์เล่นง่ายเลยครับถึงแม้ว่าอุลซานจะกดดันจะเพลสแดนบนก็ตามแต่ขึ้นชื่อเรื่องของตัวเล่นต่างชาติเนี่ยประสบการณ์เหลือๆแน่นอนครับยิ่งบุรีรัมย์คัดเกรดมาแต่ละคนเนี่ยเป็นเกรด A เกรด A บวกทั้งนั้นอุลซานเจอก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเอาตัวรอดได้แบบสบายๆนะถึงแม้ว่าจะโดนเพรสสองคนสามคนแต่ก็ยังมีอีกหลายจังหวะที่ไปพลาดให้เขาเห็นเหมือนกันคือรูปแบบการเล่นของอุลซานเนี่ยผมก็ได้ดูมาหลายฤดูกาลหลายปีแล้วนะอุลซานเขาจะเล่นแบบไปทั้งแผงนะครับคือเล่นเกมรุกก็ไปทั้งแผงเกมรับก็มารับทั้งแผงและที่สำคัญเนี่ยเขาจะพึ่งกองหน้าตัวใหญ่ไว้ก่อนหมายความว่าจะเล่นร่วมกับเพื่อนหรือว่า ประคองรอเพื่อนมาเติม อุลซานจะเล่นแบบนี้นะครับซึ่งรูปเกมที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วกับจังหวะตีเสมอของอุลซานนะครับเป็นรูปเกมที่ต้องบอกเลยว่าบุรีรัมย์เองเหมือนชะล่าใจแล้วก็กดดันตัวเองครับโดนอุลซานเนี่ยขึงอย่างหนักในกรอบเขตโทษมาแบบทั้งซ้ายทั้งขวามาเป็นพายุเลยครับก่อนที่จะเสียประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในนาทีที่ สี่สิบห้า ของเกมจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับไปโดนตีเสมอโดยเสียประตูจากจังหวะการเล่นร่วมกันครับที่สำคัญเนี่ยปีเตอร์ชูดต้องออกไปปฐมพยาบาลอยู่ข้างสนามมันก็เลยทำให้ตัวเล่นน้อยกว่าเกมรับตำแหน่งว่างสุดท้ายโดนตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการเล่นพาสบอล หนึ่งสอง แบบสวยมากของอุลซานโดยได้ประตูจากซียังจังเป็นกองหน้าฝั่งซ้ายของเขาซึ่งก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังส่วนในครึ่งหลังครับก็เป็นเหมือนเกมคนละม้วนเกมคนละแบบกันเลยครับอุลซานฮุนไดซึ่งเกมนี้เขาก็ต้องหวังให้ชนะอย่างเดียวเพราะแค่เสมอมันไม่พอเหมือนกับบุรีรัมย์เลยครับเสมอเนี่ยอาจจะไม่พอนะต้องชนะอย่างเดียวแล้วครึ่งหลังก็กลายเป็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพึ่งสุพนัทมากกว่าตัวต่างชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสุพนัทเนี่ยโดดเด่นมากๆในครึ่งหลังครับมีความมั่นใจมีความกล้าที่จะกระชากมีความกล้าที่จะเลี้ยงกินตัวซึ่งรูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีเลยพอกลับมาลงเล่นครึ่งหลังเนี่ยเหมือนฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยจะกระตุ้นแล้วก็เสริมความแกร่งในริมเส้นโดยที่ใช้สุพนัทเนี่ยเป็นตัววิ่งทำทางเล่นคู่กับลูคัสคิสปิมโดยมีโอกาสยิงเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดนับเฉพาะจังหวะยิงช่วงสิบนาทีแรกของครึ่งหลังก็ สามสี่ ครั้งเลยซึ่งส่วนใหญ่มาจากสุพนัททั้งนั้นนะครับทั้งจังหวะมีโอกาสยิงจ่อๆแต่ไปเลือกตัดสินใจโหม่งบอลยังไม่อันตรายพอครับยังไม่ได้ประตูหรือหลายๆจังหวะของโบเกียหลายๆจังหวะของบิโซลี่หน้าที่จะได้ประตูขึ้นนำมากๆซึ่งก็สามารถยิงเข้าประตูไปด้วยจากสุพนัทนั่นเองครับแต่จังหวะนั้นน่าเสียดายที่ไปล้ำหน้าซะก่อนยิงสวยมากนะครับคือโยกหาช่องหาบริวารกับตัวเองเล่นชิ่ง หนึ่งสอง แล้วก็ปั่นด้วยเท้าขวาโค้งๆจนถึงขั้นผู้เล่นอุลซานเข่าอ่อนกันเลยกับจังหวะนั้นแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ประตูนะครับแต่ก็ยังเป็นบุรีรัมย์ที่ยังขึ้นเกมรุกอย่างต่อเนื่องครับทั้งการเพรสสูงเพรสกดดันแล้วก็แย่งบอลได้หลายต่อหลายจังหวะจนขึ้นไปเล่นเกมรุกได้แบบสุดมันสะเดากันเลยซึ่งสิ่งที่ผมชื่นชมในครึ่งหลังครับผมว่าเป็นตำแหน่งกองกลางนะที่ control บอลกันได้แบบ smooth มากๆนะครับทั้งโกลันคาวซิตหรือว่าปีเตอร์ชูดเนี่ยโอ้โห control บอลกันได้ดีครับต่างคนต่างเทคนิคสูงกันทั้งคู่รูปเกมแดนกลางก็เลยยังคงเป็นบุรีรัมย์เนี่ยที่เอาชนะฝั่งของอุลซานได้แบบสบายๆพอสองคนนี้ได้บอลปั๊บเนี่ยบุรีรัมย์เล่นง่ายเลยครับเพื่อนก็วิ่งทำทางอย่างเดียวการจ่ายบอลการพาสบอลน้ำหนักดีรวมถึงได้เปรียบคู่ต่อสู้ด้วยยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมเห็นนะครับพอเวลาเหลือประมาณยี่สิบห้านาทีบุรีรัมย์ก็เปลี่ยนวิธีการขึ้นเกมรุกจากทีแรกเนี่ยจะขึ้นด้วยบอลเท้าสู่เท้าครับบอลมาจากแผงหลังปั๊บก็จ่ายออกมาให้ลูคัสคิสปิมออกมาให้สุพนัทเหมือนตาแต่ว่าพอ อุลซานเขาแก้เกมเนี่ยบุรีรัมย์ก็แก้เกมเหมือนกันนะครับโดยใช้เกมรุกคือการยกบอลทะแยงให้กับตัวรุกริมเส้นซึ่งเหตุผลที่เล่นรูปแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอุลซานครับเล่นรับต่ำมากๆแทบจะไม่เล่นเกมรุกเลยอาจจะเห็นแหละว่ายืนกดดันไล่ press อยู่ตลอดแต่การ press แบบนี้มันเหมือนเป็นการ press เล่นเกมรับไม่ใช่การ press เล่นเกมรุกนะครับคือ press ให้ออกบอลยากแค่นั้นเลยถ้าเกิดใครได้ดูเกมก็จะเห็นเลยว่าจังหวะส่วนใหญ่ครับจะเป็นการจ่ายบอลทะแยงข้ามฟากซะมากกว่าบุรีรัมย์เองจบไม่คมนะครับโอกาสยิงเยอะมากๆโดยเฉพาะสุพนัทในช่วงครึ่งหลังจ่อๆประมาณ สองสาม จังหวะได้เลยแต่สุดท้ายครับประตูที่ต้องการก็มากับสุพนัทเหมือนตาครับเกมนี้โอกาสยิง สี่ห้า ครั้งไม่ได้สักทีครับมาได้เอาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งประตูนี้เนี่ยเป็นประตูที่ทำให้บุรีรัมย์ครับโอกาสเข้ารอบสดใสเลยโดยเป็นจังหวะการเข้าชาร์จโดยตัวของสุพนัทเองมีอาการบาดเจ็บด้วยแต่สุดท้ายก็ยังเข้าชาร์จทำได้นะครับล้มแชมป์เคลีกโอ้โหเกิดอะไรขึ้นงานนี้เกาหลีตาสว่างถึงกับตาค้างกันเลยและก็จบเกมด้วยสกอร์นี่ครับเป็นบุรีรัมย์ที่ตารางคะแนนเรียลไทม์ล่าสุดเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับหกของตารางมีสิบเอ็ดคะแนนเกมสุดท้ายถือว่าไม่น่าอันตรายและก็น่าจะผ่านเข้ารอบไปแบบสวยๆยังไงมารอตามกันได้นะครับในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวหลังเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับคุยหลังเกมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย